เอาล่ะครับทุกคนครับยินดีต้อนรับมาสู่ช่อง Lee Gamer กันอีกแล้วกับ EP ที่ 11 แล้วครับ <laughs> วันนี้เราก็จะไปกันเลยครับก็จะไปไหนนี่ไปข้างหน้านี่สิก่อนหน้านี้ผมแอบเล่นนิดนึงนะครับผมข้างหน้านี้ แล้วก็ มีโอ้ย นี่ไง อุปสรรคของเราอยู่ข้างหน้านี่เอง มีหุ่นยนต์ยักษ์ใหญ่อยู่ข้างหน้านี่เองเอาไงวะเนี่ย ซึ่ง คือถ้าผมสู้เนี่ย บอกได้คำเดียวเลยว่ากูตายหลายรอบแล้วอะ <laughs> ก่อนหน้านี้ผมแอบเล่นไปแล้วเนี่ยเพื่อที่จะสู้ลองสู้กับตัวนี้มันไม่รอดอะ คือมันเสียเวลามากด้วยความที่ว่าเลเวลผมต่ำด้วยกระสุนปืนผมมีน้อยด้วยมีจำกัดทั้งหมดทุกอย่าง แม่ชีวิตโคตรไม่เต็มใจเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเดินไปแล้วกัน เดินไปอีกมุมนึงกัน จะเดินเลียบชายป่ามาตรงนี้ก่อนแล้วกันนี่แล้วก็จะเดินเลียบมาฝั่งนี้แล้วก็นี่โอเคไปกันได้เลยที่เห็นอยู่เนี่ยไอหุ่นยักษ์ใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับ ประมาณ3ตัวที่ผมเจออยู่บริเวณนี้โอ้โหพูดแบบลิ้นพันเลย ร้อนรนครับแค้นคับอกคับใจครับผมนั่นไงนี่ไงอีกตัวหนึ่งครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมเดินอยู่ คิดดูถ้าผมยิงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งต้องมาช่วยเสริมแน่ ซึ่งมันตัวใหญ่3ตัวคิดดู ถ้าผมสู้นะบอกได้คำเดียวเลยกูตายยังเขียดอ่ะ <laughs> ตรงนี้เหมือนเป็นอะไรสักอย่างน่าจะมีของนะ มีปืนหรือเปล่าเปิดไฟฉายดูสิ นึกว่าจะไม่มีเหียกไอเลยแหม โอเค ได้ของประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากเลย แล้วก็ตรงนี้ดูสิ มีคล้องหรือเปล่า ไม่มีสักชิ้นเลย มีแต่อิฐอะโอเคมาดูอีกบ้านหลังนึงอยู่ตรงนี้ครับผม วิ่งมันเลยวิ่งมันเลย ก็ไม่มีอะไรครับผม บอกได้คำเดียวว่าว่างเปล่าในชีวิตเลย <laughs> โอเคมาต่อ มุมนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาดูริมท่าน้ำครับผม อะเหมือนจะเป็นท่าน้ำที่บุพังไปนี่หว่า อะ เข้ามาได้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะหาทางเข้าก่อน โอเคเจอทางเข้าแล้ว ซึ่ง ไม่มีเหียกเลยอ่ะ ไม่มีสักอย่างผมบอกได้คำเดียวคือว่างเปล่าในชีวิตเลย นี่นะครับบริเวณนี้มาแล้ว ต้องลัดเลาะมาตรงนี้อีกอ่ะ จะลัดเลาะไปเรื่อยๆ เราไม่เหนื่อยเราไม่เพลีย ไปกัน โอ้เวลาเดินนะครับแนะนำนะครับใครเล่นเกมนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าอย่าเดินในที่โล่งนะครับพยายามเดินในที่ในป่าเนี่ยคือมันจะเป็นพื้นที่ที่ในการเขาเรียกว่าหลบซ่อนได้ดีที่สุดคือมันมีพื้นที่กำบังไงเวลาศัตรูยิงมาเราก็สามารถหลบได้ทันท่วงทีถ้าเดินในที่โล่งเนี่ยบอกได้คำเดียวเลย กูรับกระสุนเต็มๆ เฮ้ย ตรงนี้เป็นถนนนี่ว่าซึ่งไปไหนได้บ้าง อ๋ออ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง โอเค เป้าหมายเราอยู่ข้างหน้าไปกันเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้มาถึงแล้วนะ ซึ่ง ยังไม่เห็นหุ่นยนต์สักตัวแม้กระทั่งหุ่นยนต์หมานะครับ เหมือนได้ยินเสียงแงกแงกแงก นั่นไง นี่ไงโอ้โห มีแต่หุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โหอีเวนเอ้ย เฮ้ย ปลดล็อก safe house อีกที่หนึ่งครับ แจมซึ่งเป็น safe house นี่ทำให้ผมไม่ต้องเดินมาไกลหากตายก็มาฟื้นที่นี่ได้เลย โอเคโอเค มาถึงเปิด safe house ได้เลยเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่บรรเจิดในชีวิตมากเลย โอเคมากันต่อเลย ตอนนี้เราก็เจอ safe house ไปที่หนึ่งแล้วดูซิพื้นที่บริเวณรอบนี้มีของให้เรารู้หรือเปล่ามีหรือเปล่าไม่มี ออกมาเลย ตรงนี้นะครับ เป็นบ้านหลังเดียวโดดๆเลย เฮ้ย ไหนวะ อ๋อเดินอยู่ข้างนอกนู่นไอ้ยักษ์ใหญ่ไอ้ตัวยักษ์ใหญ่มันจะเป็นสมุนตัวหนึ่งครับผมซึ่งเป็นตัวขนาดกลางไม่เล็กมากนะครับไม่ใช่ตัวน้องหมานะ นี่ไง โน่นโน่นโน่น โอ้โห เดินแบบตึงตังตึงตังเลยแต่ละตัว แล้วก็เฮ้ย มันเห็นอีกตัวนึงกำลังสแกนอะไรตรงนั้นอ่ะ โอเค บ้านหลังนี้คิดว่าถ้าผมเข้าไปคงเข้าไปไม่ได้หรอก อ่ะผมจะลัดเลาะมาตรงนี้เลย นี่ ไปกันเลยมาผมเห็นจักรยานแล้วเมาจักรยานกราน อย่ารู้นะว่ากูอยู่นี่ แป๊บหนึ่งนะจักรยานข้าอยู่ไหน ขึ้นขี่จักรยานสิ ไปกันได้เลยสตาร์ทมาเลย เฮ้ยเฮ้ย รู้ตัวหรือเปล่า อย่าอย่านะอย่านะโอ้อีเวนมันรู้แล้ว วิ่งวิ่งตีแตก วิ่งนะครับปั่นจักรยานให้ไกลที่สุดเลยไกลที่สุดไกลได้ โอ้โหมันยิงระเบิดแก๊สมาด้วย ไปแล้วกูไปแล้วเจอทางถนนพอดีเลยไปกันครับตอนนี้ปัดหนีไอหุ่นยักษ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันตามมา โอเค ยังรอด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 ยังยังมันยังยิงมาอยู่โอ้โห มึงจะคึกอะไรข้างหน้าเนี่ย โอ้ยไปแล้วครับไม่สนไม่สน เอาละปั่นลงเขาก่อน <laughs> โอ้ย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 อย่าล้มนะ เอาละได้อยู่ได้อยู่ ไหลลงเขาไปเลย นี่เป็นไงล่ะครับเป็นไง คือถ้าผมไปปะทะมันอะดวลกับมันอะมีแต่ตายกับตายอย่างเดียวเลยครับเอาละ ตอนนี้เราก็ข้ามสะพานกันดีกว่า นี่นะครับสะพานตรงนี้ผมข้ามมาได้แล้วแล้วก็จะแวะเวียนมาที่หมู่บ้านนี้โอเค ไปกันเลยวิ่งกันไปครับผม โหกว่าจะข้ามมาได้แต่ละที่นะโห มีทั้งตัวยักษ์ใหญ่โอ้โหเยอะแยะมากอะ เอาละผ่านมาได้แล้ว เวลาเราไปที่พื้นที่ใหม่ๆนะครับ XP แล้วก็เพิ่มขึ้น ค่าประสบการณ์ก็เพิ่มขึ้นว้ายเหมือนจะเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ ต้องระวังนะครับ ผีผลามไม่ได้เลยเนี่ยตายแบบไม่รู้ตัวก็มีนะเหมือนจะมีหุ่นยนต์เห็นอยู่ข้างหน้านู่น มันรู้ตัวได้ขนาดนี้เลยหรือไง สงสัยมันจะฝีมือเอามาก โอเค เดี๋ยวผมจะเดินเลียบเข้าไปในบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันแน่มาถึงบ้านหลังนี้แล้ว ขอให้เป็น safe house เถอะกูต้องการ safe house ขี้เกียจตายและเกิดใหม่ที่ไกลๆมากเลย เฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะมีอะไรรู้ตัว ต้องระวังตัวเองให้มากที่สุดครับผม ที่ฟาร์มนี่ผมคิดว่าคงจะไม่ safe house คงมันจะไม่ใช่ safe house แน่เลย คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ ฮ่า นี่ไง ข้าได้ระเบิด EMP มาแล้ว เป็น EMP ค่าแบตเตอรี่ EMP ก็เหมือนกันแหละ ซึ่งระเบิด EMP ตัวนี้สามารถทำให้หุ่นยนต์หยุดชะงักได้และเราสามารถโจมตีในจังหวะที่มันหยุดชะงักนั่นแหละได้ครับผมอ่าฮะเป็นไงล่ะครับ นี่ก็อ๋อนึกว่าถังน้ำมันกำลังหาอยู่พอดีเลย โอเค พื้นที่นี่เคลียร์เหมือนจะมีของไม่ค่อยมากเท่าไหร่นัก มาที่ห้องนี้ดีกว่าห้องนี้ยังไม่เปิดเลยเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ โอเค บ้านหลังใหญ่นี่เข้าไม่ได้ครับผมเนื่องจากประตูมันล็อกอยู่ แล้วก็ ไอห้องข้างนี้ก็โอเค งั้นผมจะ สำรวจบ้านหลังถัดไปแล้วกันนะครับผม เดินมาเรื่อยๆเลย หุ่นยนต์รู้สึกก็จะไม่ค่อยเยอะเลยนะตรงนี้แต่อันตรายเหมือนกันนะ เอาละ เฮ้ย โอ้โห ตกใจ มีหุ่นยนต์อยู่ในบ้านอย่าเสียงดังครับอย่าเสียงดังปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน คือในบ้านอ่ะมันจะมีตัวหุ่นยนต์กระป๋องเนี่ยเอาไว้ล่อผมเอ้ยเก็บเรื่องเปล่าวิทยุเนี่ย มาแววมาแวว มันจะส่งตัวสอดแนมมาแล้ว มาแววมาแววอยู่ใกล้ๆนี้แหละครับผมไอ้พวกมันอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมหาวิธีขึ้นห้องไปบนบ้านก่อน ใกล้ๆนี้แหละเห็นยังเห็นยังว้ายสองตัวเลยหรือไง ตายตายตาย โดนแล้ว ขึ้นชั้นสองเลยครับ ชั้นสองด่วนเลย ได้เอาไงดีวะ หาพื้นที่หลบก่อน คือต้องการ first aid แบบเยอะๆเลยนี่ไงเจออีกชิ้นหนึ่ง มีอีกไหม มีอีกไหมห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ ไอ้ห้องนี้มีกล่องเนี่ย อูระเบิดแก๊ส ปิดก่อน มี first aid อีกไหม เหมือนมันจะทิ้งหุ่นยนต์ตัวเล็กๆกระจกกระจกขึ้นมาเลยปิดประตูนี่ แล้วก็ นี่ไงอยู่ข้างล่างเนี่ย แป๊บนึงนะครับ โอ้ยโอ้ย ถังระเบิด EMP อยู่นี่ โอ้ยโอ้ย หลบก่อน โอ้โห มันระเบิดแก๊สด้วยชิบหาย โอ้โห งั้นผมต้องใส่หน้ากากแก๊สด่วนเลย แป๊บนึงนะครับโปรไฟล์หน้ากากแก๊ส อ้าวแว่นโกรอยู่ไหนโอเค แล้วก็เติมเลือดหน่อยนะครับ ช่วงนี้คือ โอ้โห มาไกลมากแล้วก็ไม่เจอ โอ้โห ผมคิดว่าผมต้องทิ้งอันนี้ต้องวางอันนี้ครับผมไม่ทิ้ง วางไอ้ไว้ตัว warp ครับผมไว้สามารถ warp มันนี้ได้ วางไว้ โอ้ยแป๊บนึงนะ โอเค สามารถ transfer ตัวเองมันตรงนี้ได้ จากนั้นเราก็พร้อมที่จะจู่โจมแล้ว พร้อมเลย อยู่ตรงนี้ใช่ไหมไอหุ่นยักษ์ นี่ ระเบิดสิระเบิดสิ ยังไม่ระเบิดว้าย โอ้ยโอ้ย มีแก๊สไปอีกแล้ว โอ้โห ลำบากชิบหายเลยไอตัวแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะถ้าผมลงไปข้างล่างเนี่ยอาจจะซวยก็ได้ข้างบนเนี่ยมุมดีสุดแล้ว อุ้ยอุ้ย โดนแก๊สว่ะโดนแก๊ส มันเป็น ประตู มันคือแก๊สครับผมซึ่งต้องทิ้งสักพักก่อนกว่าแก๊สจะละเหยหายไปผมคิดว่ามันอยู่ข้างล่างนี่แหละ หน้าจอมันจะเป็นแบบเหมือนฝ้าๆมัวๆนะครับคุณผู้ชมคือผมใส่หน้ากากกันแก๊สไงมันจะคุมเอาไว้แล้วมันจะเป็นประมาณนี้แหละ นั่นไงนั่นไง นั่นไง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 โอ้ยวิ่งกันต่อ วิ่งกันต่อเลย เอาละ รู้สึกก็จะมีแสงเลเซอร์ใกล้ๆนี้แป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ผมกำลังหามันอยู่ ไม่รู้ว่าอยู่มุมไหนของประตูแล้วว้าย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  เอาละ นี่ไง โอ้ยโอ้โห สวยสวย สลักกลวยสลักกวย เติมเลือดก่อน โอ้โหสองตัวนะครับ สองตัว โอ้ยิงยิงยิงกระสุนหมดวิ่ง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 โอ้ย โอ้โห โอ้โหมันเหมือนจะยิงระเบิดควันหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงระเบิดแก๊สอีกแล้วซึ่งแก๊สพิษเนี่ยทำให้ผมตายได้เหมือนกัน นี่ ยยังไม่รู้ตัวใช่ไหมเนี่ยยิงมันแล้วยิงมาแล้ว โอ้ เป็นแก๊สใช่ไหมเนี่ยปิดประตูครอนโอ้โหว้าย ว่าแล้วว่าทำไม มันสีไฟสแกนอยู่เนี่ย ยังมีอีกครับผมอุ้ย โดนกลิ่นแก๊สครับผมเลือดลดเลย เอาละครับผมจะล่อด้วยวิทยุนี่นะครับ โอ้ยโอ้ยเข้าบ้านสิ เข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน มา โอ้ยโอ้ย มีตัวเล็กๆอยู่ข้างหน้าไอ้ลูกหมา ไอ้ลูกหมาอยู่นี่เอง ไอ้ลูกหมาไอ้ลูกหมา ไอ้ลูกหมา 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 โอ้ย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  โดนแก๊สอีกแล้วครับผม ไอ้ลูกหมา แก๊สเต็มไปหมดบ้านเลยครับตอนนี้ โอ้โห ผมเลือดออกข้างนอกวิ่งออกข้างนอกเลยนะครับไม่ไหวไม่ไหว ไอ้ลูกหมาเยอะเกิน เอาละ เอา หมดยังวะเนี่ย ยังมีอีกนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจไป เพราะยังมีหุ่นยักษ์ใหญ่อยู่ข้างใน อ๋อนั่นอยู่ข้างใน เข้าไปอยู่ข้างในได้ไงนั่น <laughs> โอ้โดนแก๊ส โดนแก๊ส กูโดนแก๊ส แป๊บหนึ่งนะครับ มันเข้าไปอยู่ข้างในได้ข้างในได้ยังไง โอ้มีคีย์การ์ดอยู่ น่าจะไปคีย์การ์ดไว้ทางผ่านอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้ วิ่งสิ วิ่งสิเอหอยหลอด ตอนนี้โอ้โหบ้านหลังนี้กลายเป็นสุสานดีๆนี่เองครับผมตอนนี้หามันก่อน เห็นแล้วแล้วอยู่ข้างนอกเนี่ย โอ้เคลียร์ เคลียร์ยัง ถ้ามึงไม่เคลียร์เนี่ยกูจะเคลียร์เองนะเนี่ย หมดยัง หมดแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้แม่เจ้าหามจะเล็ดเลยครับผมเมื่อกี้ นี่ดูซากรอบบ้านเลยครับผมหุ่นยนต์ตัวใหญ่ยักษ์เนี่ย 3-4 ตัวเลย แล้วก็เติมเลือดก่อนแล้วกันนะ เพราะเลือดหมดแล้วเนี่ยถ้าผมตายก็คือเกิดใหม่อย่างเดียวเลยแต่ไม่อยากเกิดใหม่ว่ะแต่ก็ดีวะวาง first aid วางนั่นไปแล้วครับผมวิทยุไว้ transfer ตัวเองครับผมนี่ซากตัวใหญ่นั้นแหละ loot เรียบร้อย โอเคครับ นะพวกนี้หน้ากากแก๊สถอดได้แล้วครับเนื่องจากมันทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นชัดเลยอะไร เอาหน้ากากนี่มาใส่โหเป็นเรแบนเลยมา เป็นไงล่ะครับนี่ ดูดีขึ้นมาหน่อยนะพื้นที่ตรงนี้เคลียร์นะครับบ้านหลังเคลียร์แม่ตอนนี้ก็พยายามหา safe zone ตัวเองก่อน safe house อ่ะซึ่งตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่มี หลังระเบิดแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีโอ้ย ไม่มีอะไรดีๆให้กูเลย โอเค รู้สึกว่าพื้นที่อ๋อนี่ไงมีกระสุนนิดนึง เอามา เรียบร้อย เปิดประตูตรงนี้สิ ข้างหน้าโล่งๆจัง เอาละครับทุกคนตอนนี้ กูวิ่งมาเป็นวันคืนแล้วเนี่ยยังหา safe house ไม่เจอเลยเจอแต่หุ่นยักษ์ครับโอ้ยโอ้ ตรงนี้เป็นโบสถ์หรือเปล่าเฮ้ย นี่เป็นโบสถ์ว่ะซึ่งผมจะเจอ safe house แล้วเนี่ย โอ้โหนั่นคือหุ่นยักษ์ที่ตายหรือว่ายังไม่ตายวะเนี่ย ผมเจอ safe house แล้วกูจะได้ save เกมแล้วโอ้เปิดประตู ใช่หรือเปล่าเนี่ย safe house หรือเปล่า อ้าวอีเวน อ้าว safe house unlock แล้วแต่กล่อง save อยู่ไหนวะเนี่ย นี่มันบอก safe house unlock แล้วนะครับแต่ save จะ save ตรงไหนวะเนี่ยเอาของไว้ไหน ลองดูข้างบนก่อนครับเผื่อมันจะย้ายอยู่ข้างบน ลองดูลองดูนี่ไงกล่องมันอยู่ข้างบนแล้วโอ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมคิดว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับบ๊ายบาย